สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง ScienceCloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์และเฮียฮกนะฮะจะพาคุณไปอัปเดตข่าวเช่นเคย สูญพันธุ์ไปอีกหนึ่งชนิดแล้วนะฮะกับหนูผีเกาะคริสต์มาสบัญชีแดง IUCN หรือ IUCN Red List เนี่ยซึ่งเป็นบัญชีรายชื่อสัตว์ที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ทั่วโลกได้ทำการอัปเดตข้อมูลใหม่นะฮะและก็ได้ทำการย้ายเจ้าหนูผีเกาะคริสต์มาสเนี่ยเข้ามาสู่ในสถานะสูญพันธุ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วหนูผีเกาะคริสต์มาสนะชื่อวิทยาศาสตร์ Crocidura tritula นะครับอยู่บนเกาะคริสต์มาสซึ่งอยู่ห่างจากแผ่นดินของประเทศออสเตรเลียไปทางตะวันตกประมาณ 1,500 กิโลเมตรโดยเจ้าหนูผีบนเกาะคริสต์มาสเนี่ยถูกบันทึกนะฮะโดยนักธรรมชาติวิทยาชาวยุโรปนะที่มาเยือนเกาะคริสต์มาสในช่วงปี 1890 ว่าเจ้าหนูผีชนิดนี้เนี่ยมันอาศัยอยู่ในป่าฝนของเกาะนะอยู่ทั่วทั้งเกาะเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนกลางคืนเนี่ยเราจะได้ยินเสียงของพวกมันส่งเสียงแหลมสูงคล้ายกับค้างคาวแต่หลังจากนั้นนะก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับเมื่อพวกหนูเนี่ยหนูดำ Rattus macleayi และหนูบูลด็อก Rattus nativitas นะครับก็ติดมากับเรือของคนงานเหมืองและมันไม่ได้มาเปล่ามันพาเชื้อโรคมาด้วยเชื้อโรคเหล่านี้นะฮะคือปรสิตที่ชื่อว่า Trypanosoma lewisi นะครับและไม่นานเชื้อพวกนี้ก็ได้ระบาดไปสู่หนูผีบนเกาะคริสต์มาสและด้วยความโดดเดี่ยวห่างไกลของเกาะคริสต์มาสนี้นะครับทำให้หนูผีเกาะคริสต์มาสเนี่ยไม่มีภูมิต้านทานต่อปรสิตชนิดนี้หลายๆคนบนเกาะเริ่มเห็นเจ้าหนูผีจำนวนมากเนี่ยเดินโซซัดโซเซบนพื้นป่าและตายลงในที่สุดแต่นั่นยังไม่ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดนะครับเพราะยังมีการพบเห็นหนูผีอีก2ครั้งนั่นคืออีก60ปีถัดมาในปี 1958 มีการพบหนูผีคู่หนึ่งนะอยู่ที่รถของคนงานทำเหมืองและถัดมาอีก30ปีในปี 1984 ก็มีการพบเจอหนูผีเพศเมียตัวหนึ่งและเพื่อเป็นความหวังครั้งนี้ทางทีมงานนะก็เลยได้จัดการเก็บเจ้าตัวนี้เลี้ยงไว้ในสวนสัตว์และอีกไม่กี่เดือนต่อมาก็พบกับหนูผีเพศผู้นะฮะพวกเขามีความหวังอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะสามารถเพาะพันธุ์หนูผีกลับมาอีกครั้งได้แต่ถ้าว่านะครับเจ้าหนูผี2ตัวที่ถูกจับมาเลี้ยงในสวนสัตว์เนี่ยก็ป่วยและก็เสียชีวิตลงหลังจากนั้นและหลังจากนั้นนะฮะหลังจากที่หนูคู่นั้นได้ตายลงเนี่ยก็ไม่เคยมีการพบเห็นหนูผีชนิดนี้อีกเลยพวกมันหายากถึงขนาดที่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะหารูปที่เป็นรูปถ่ายจริงๆได้เลยมีแต่ที่เป็นรูปวาดเท่านั้นเองและนี่นะฮะก็ทำให้เราได้เห็นว่าการนำเอเลี่ยนสปีชีส์นะเข้าไปในพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันส่งผลร้ายแรงขนาดไหนไม่ใช่แค่เพียงการถูกล่าแต่อาจทำให้ถึงการสูญพันธุ์ได้เลยทีเดียว และนี่นะฮะที่เรียกว่าอร่อยทะลุโลกของจริงเมื่อนักบินอวกาศบนสถานีอวกาศของจีนน่ะได้ทำเมนูไก่ย่างด้วยเตาอบชนิดใหม่ที่ติดตั้งอยู่บนสถานีอวกาศโดยเตาอบชนิดนี้นะถูกส่งขึ้นไปโดยยานอวกาศเซินโจว 21 และช่วยให้ลูกเรือนะในภารกิจเซินโจว 20 และเซินโจว 21 ได้กินกับอาหารอบใหม่ๆ เช่นปีกไก่และสเต็ก และนักวิจัยจากศูนย์วิจัยและฝึกอบรมนักบินอวกาศแห่งประเทศจีนได้บอกว่าทีมพัฒนาเนี่ยนะโดยใช้เทคโนโลยีการเร่งปฏิกิริยาด้วยอุณหภูมิสูง และการกรองหลายชั้น เพื่อให้การอบอาหารเนี่ยทำได้โดยไม่มีควัน เนื่องจากนะในสภาวะพิเศษบนวงโคจรบนสถานีอวกาศเนี่ยจะต้องทำให้เตาตัวนี้มีความน่าเชื่อถือและปลอดภัยมากที่สุด โดยทีมพัฒนาเนี่ยเขาได้สร้างเครื่องดูดควันไว้ภายในเตาอบทำให้เตาอบรมร้อนตัวนี้มีระบบฟอกอากาศในตัว เรียกว่าเป็นเตาอบเครื่องแรกในโลกที่สามารถนำมาใช้ได้บนสถานีอวกาศจริง และนอกจากนั้นแล้ว วิศวกรเขาได้ติดตั้งตัวเก็บเศษอาหาร ตะแกรงทำความร้อนถาดอบและตะกร้าที่หมุนได้ เพื่อป้องกันอาหารลอยในสภาพไร้แรงโน้มถ่วง รวมทั้งยังเพิ่มความร้อนสูงสุดนะจาก 100 องศาเซลเซียสกลายเป็น 190 องศาเซลเซียสทำให้นักบินอวกาศเนี่ยสามารถปรุงอาหารที่เรียกว่าเป็นอาหารอย่างแท้จริง เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ระบบเตาแบบเดิมเป็นเพียงแค่การอุ่นอาหารเพียงเท่านั้น และด้วยเตาอบตัวใหม่นี้นะจะทำให้นักบินเนี่ยสามารถที่จะเฉลิมฉลองวันหยุดต่างๆ วันเทศกาลต่างๆ วันคริสต์มาส วันชาติ วันเกิด วันปีใหม่นะ เราสามารถที่จะอบเค้ก อบถั่วลิสง หรือแม้กระทั่งย่างเนื้อก็ยังทำได้ เพื่อให้พวกเขาเนี่ยสามารถเพลิดเพลินนะเฉลิมฉลองวันหยุดเทศกาลต่างๆเนี่ยไปพร้อมกับผู้คนบนโลกก็ได้ การสร้างบ้านบนดวงจันทร์นะอาจเกิดขึ้นได้จริงด้วยหุ่นยนต์ตัวนี้ ชาร์ลอตหุ่นยนต์แมงมุมก่อสร้างนะที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างบริษัทสตาร์ทอัพ Crest Robotics และบริษัทด้านวัสดุก่อสร้าง Earth Built Technology ซึ่งเป็นบริษัทที่พัฒนาวัสดุก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยผลิตวัสดุก่อสร้างเนี่ยจากวัสดุท้องถิ่นนะเช่นพวกทราย เศษแก้วและอิฐบด การทำงานของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับจะใช้การอัดเนื้อวัสดุก่อสร้างที่มีลักษณะคล้ายกับคอนกรีตเหลวเข้าสู่เครื่องพิมพ์3มิติ และฉีดออกมาเป็นเส้นเรียงกันเป็นชั้นๆ ซ้อนก่อขึ้นเป็นผนัง แล้วก็ใช้ประโยชน์จากรูปทรงของมันเนี่ยที่ลักษณะคล้ายกับแมงมุมทำให้มันสามารถเดินและเคลื่อนไหวไปตามจุดต่างๆ และสามารถพิมพ์บ้านพิมพ์โครงสร้างได้จากหลายๆมุม โดยพวกเขานะฮะได้กล่าวว่าเจ้าหุ่นยนต์ชาร์ลอตเนี่ยจะมีความสามารถในการพิมพ์โครงสร้างบ้านขนาด 200 ตารางเมตร ให้เสร็จสิ้นด้วยกระบวนการอัตโนมัติภายในเวลา 1 วันเท่านั้น และด้วยศักยภาพเหล่านี้นะที่สามารถพิมพ์3มิติได้อย่างรวดเร็ว สามารถตั้งระบบได้อย่างอัตโนมัติ และสามารถใช้วิธีการก่อสร้างของ Earth Built Technology ที่ 99% ของโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเป็นวัสดุรอบตัว จะทำให้เราสามารถที่จะ ไปสร้างบ้านบนดาวเคราะห์ดวงต่างๆได้นะอย่างเช่นบนดวงจันทร์ที่เราไม่มีปูนไม่มีเหล็กเส้นแล้วก็ไม่มีแรงงานก่อสร้างแต่อย่างไรก็ตามนะเจ้าหุ่นยนต์ชาร์ลอตตัวนี้นะยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานะครับแล้วก็หวังว่านะครับเมื่อเจ้าชาร์ลอตมาถึงได้ใช้งานจริงเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในการก่อสร้างปัจจุบันอย่างเช่นผู้รับเหมาทิ้งงานการก่อสร้างที่ล่าช้าค่าวัสดุที่แพงขึ้นทุกวันทุกวันและสุดท้ายเลยคือการตั้งอาณานิคมบนดาวเคราะห์ดวงใหม่ Supersteel เหล็กกล้าพิเศษชนิดใหม่จากรัสเซีย ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันวิศวกรรมความร้อนแห่งรัสเซีย All Russian Thermal Engineering Institute นะหรือ VTI เปิดตัวเหล็กกล้าพิเศษชนิดใหม่นะที่ออกแบบมาให้ไม่ก่อมลพิษทางรังสี และก็มีความทนทานเป็นพิเศษ โดย Supersteel ตัวนี้นะครับมีชื่อนะที่เป็นรหัสว่า EP302M-HH นะครับโดยเจ้า Supersteel ตัวนี้นะครับเกิดจากความร่วมมือของหลากหลายหน่วยงานเลยนะไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยจากรัสเซียของ VTI ที่บอกไปนะร่วมมือกับ Prometheus Central Research Institute of Structural Material นะครับซึ่งเป็นศูนย์วิจัยวัสดุโลหะชั้นนำของรัสเซียนะที่คิดค้นเจ้าสูตรโลหะ EP302MSH เนี่ยนะฮะนอกจากนั้นนะฮะเขาก็ได้จับมือร่วมกับ Rosatom State Nuclear Energy Corporation นะซึ่งเป็นองค์กรด้านพลังงานนิวเคลียร์ของรัสเซีย แล้วก็ Institute of Physics and Power Engineering ที่สนับสนุนด้านข้อมูลวัสดุและการจำลองพฤติกรรมในรังสี โดยที่ต้องมีหน่วยงานมากขนาดนี้นะเพราะว่าเจ้าตัวเหล็กเนี่ยจะได้รับการทดสอบที่ซับซ้อนและยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์นะฮะโดยพวกมันจะถูกทดสอบยาวนานถึง 400,000 ชั่วโมง ตัวอย่างแต่ละชิ้นนะจะถูกทดสอบภายใต้ความร้อนและแรงดันนะต่อเนื่องนานกว่า 25,000 ชั่วโมง หรือก็เกือบๆจะ 3 ปีเลยทีเดียว เพื่อให้เข้าใจพฤติกรรมของวัสดุในระยะยาวได้อย่างแม่นยำ โดยคุณสมบัติของเจ้า Supersteel นี้ก็คือมันจะทนต่ออุณหภูมิได้ถึง 550 ถึง 600 องศาเซลเซียส แล้วก็มีความต้านทานการกัดกร่อนจากรังสี และสารเคมีในระบบหล่อเย็น โครงสร้างผลึกของโลหะมีความเสถียรสูงภายใต้สภาวะรังสีเข้มข้น อายุการใช้งานยาวนานกว่าวัสดุโลหะที่เคยใช้ในเครื่องเตาปฏิกรณ์ทั่วไปเนี่ย 2-3 เท่านะก็อย่างที่ได้ยินนะฮะเครื่องปฏิกรณ์นะฮะเพราะว่าเจ้า Supersteel ตัวนี้ถูกพัฒนามาเพื่อรองรับกับเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นใหม่นะรุ่น BN 1200M และ BREST BREST OD 300 นะซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยี Generation 4 Nuclear Reactor นะซึ่งจะเป็นเครื่องปฏิกรณ์ที่มีความปลอดภัยสูงประสิทธิภาพดีขึ้น และลดของเสียกัมมันตรังสีลดลง ซึ่งการมาถึงของเจ้า Supersteel ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ระบบหล่อเย็นแบบตะกั่วเหลวเนาะ Lead Cool Fast Reactor ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนท่อเนี่ยบ่อยๆ เหมือนในอดีต โดยตอนนี้เจ้า Supersteel เนี่ยก็ได้ทำการทดสอบภาคสนามแล้วก็เตรียมนำไปใช้จริงกับเครื่องปฏิกรณ์นำร่องในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เอง ความหวังของพยูนไทยนะกลับมาอีกครั้งนะฮะเมื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์รองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และหัวหน้าหน่วยวิจัยหญ้าทะเลต้านโลกร้อนโพสต์ข้อความนะแจ้งข่าวดีกับกลุ่มเพื่อนทอนนะฮะว่าหญ้าคาทะเลมีความสำคัญสุดๆต่อระบบนิเวศทางทะเลและที่ตายเยอะๆเพราะโลกร้อนก็ไอ้พันนี้แหละฉะนั้นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจึงเป็นทางรอดของทะเลไทยในตอนนี้หากปลูกจากเมล็ดต้นพันธุ์ในแหล่งธรรมชาติอย่างเดียวก็ไม่มีทางได้หรอกเพราะต้นในทะเลตายหมดจะหาเมล็ดจากไหนคณะประมงนะฮะร่วมกับบางจากคอร์ปอเรชั่นได้ร่วมกันริเริ่มโครงการบลูคาร์บอนที่เกาะหมากเมื่อปี 2564 ซึ่งก็เป็นช่วงเดียวกันกับช่วงที่หญ้าทะเลลดลงอย่างมากหายไปอย่างรวดเร็วลมแรงผิดปกติทำให้ทรายมากลบทับน้ำก็ร้อนจนที่บริเวณน้ำตื้นเนี่ยบริเวณที่หญ้าอยู่เนี่ยสูงถึง 40 องศาเซลเซียสแล้วก็มีเหตุการณ์น้ำลดต่ำแบบหาสาเหตุไม่ได้หญ้าไหม้นะโดยช่วงปี 2565 ถึง 2566 เนี่ยหญ้าทะเลหายไปถึง 80-90% และในปี 67 และ 68 เนี่ยก็เหลือแต่ตอและเหลือเพียงแค่ไม่กี่ตอเท่านั้นและเป็นเวลากว่า 10 ปีนะที่คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศึกษาเรื่องราวของหญ้าทะเลอย่างจริงจังนะหาวิธีในการฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเลและในที่สุดนะครับหน่วยวิจัยหญ้าทะเลต้านโลกร้อนเนี่ยก็ค้นพบนะการต่อสู้แนวใหม่โดยพวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จนะจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อหญ้าคาทะเลจากห้องปฏิบัติการที่เกาะหมากจังหวัดตราดซึ่งถือว่าเป็นแห่งแรกของโลกและเป็นความหวังในการฟื้นฟูขยายแหล่งหญ้าทะเลอันเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศในทะเลไทยนอกจากหญ้าคาทะเลจากแลบที่เกาะหมากแล้วคณะประมงยังมีการวิจัยการทดลองการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อหญ้าทะเลหลายชนิดเช่นหญ้าชะเงาใบยาวและหญ้าใบมะกรูดที่สถานีวิจัยคลองวานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกด้วยนอกจากนั้นแล้วยังมีการสนับสนุนงบประมาณและให้ความรู้ทางวิชาการแก่ชาวบ้านเกาะหมากให้จัดตั้งศูนย์เพาะหญ้าทะเลที่อบต.เกาะหมากซึ่งมีผลผลิตได้ถึง 500 ตันต่อปีว้าวได้เยอะจังเลยอ่ะโดยในประเทศไทยนะเรามีการพบหญ้าทะเลตามชายฝั่งทะเลในพื้นที่ 19 จังหวัดนะได้แก่จังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลโดยเรามีหญ้าทะเลถึง 13 ชนิดเช่นชะเงาใบมนชะเงาใบฟันเลื่อยหญ้าคาทะเลหญ้ากุยช่ายเข็มหญ้ากุยช่ายทะเลหญ้าตะการน้ำเค็มและหญ้าต้นหอมทะเลเป็นต้นถึงแม้ว่าเราจะสามารถเพาะเนื้อเยื่อของหญ้าทะเลได้แล้วแต่หน่วยวิจัยหญ้าทะเลต้านโลกร้อนนะก็ยังบอกว่าเราจะต้องพัฒนาเทคนิควิธีการต่อไปไม่สามารถที่จะหยุดนิ่งแบบนี้ได้เพราะว่าโลกเนี่ยร้อนแรงขึ้นทุกปีระบบนิเวศในทะเลกำลังล่มสลายพวกเราตระหนักดีว่าต้องหาทางฟื้นฟูหญ้าทะเลให้มากขึ้นเพราะยังไงก็ต้องเจอกับโลกร้อนขึ้นแน่ๆซึ่งแน่นอนก็ต้องอาศัยงบประมาณสนับสนุนจำนวนมากขึ้นด้วยเช่นกัน ข่าวดีนะศิริราชทำสำเร็จแล้วสร้าง CAR-T cell ได้เองใช้รักษามะเร็งเลือดมุ่งทำลายเซลล์มะเร็งได้อย่างแม่นยำโรงพยาบาลศิริราชนะฮะได้ประสบความสำเร็จครั้งสำคัญเนาะในการพัฒนา CAR-T cell ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการรักษาโรคมะเร็งแบบแม่นยำโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือลูคีเมียและโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนั่นแหละลิมโฟมาซึ่งเป็นกลุ่มมะเร็งที่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยคีโมหรือเคมีบำบัดได้ยาก CAR-T cell เป็นเทคโนโลยีการรักษาโรคมะเร็งแบบแม่นยำนะที่ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการแพทย์ทั่วโลกในขณะนี้นะฮะการรักษาด้วยวิธีนี้น่าจะใช้หลักการโดยการปรับแต่งนะ T cell ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวในตัวของผู้ป่วยเองเนี่ยให้มีความสามารถในการจดจำและทำลายเซลล์มะเร็งได้อย่างเฉพาะเจาะจงโดย CAR-T cell เนี่ยก็ย่อมาจาก Chimeric Antigen Receptor T Cell Therapy นะครับเป็นกระบวนการที่แพทย์เนี่ยนำเซลล์เม็ดเลือดขาว T cell ของผู้ป่วยออกมาจากร่างกายจากนั้นนะก็ใช้เทคโนโลยีพันธุวิศวกรรมปรับแต่งให้เซลล์เหล่านี้มีตัวรับหรือที่เรียกว่า receptor เนี่ยให้สามารถตรวจจับแอนติเจนบนผิวของเซลล์มะเร็งได้เมื่อเซลล์ที่เราตัดแต่งตัวนี้ไปจับกับเซลล์มะเร็งในร่างกายเนี่ยมันก็จะทำลายเซลล์มะเร็งได้อย่างแม่นยำและมีความจำเพาะเจาะจงต่อเซลล์มะเร็งสูงลดผลข้างเคียงจากการทำลายเซลล์ที่ปกติและมันใช้เซลล์ของผู้ป่วยเองจึงลดความเสี่ยงต่อการปฏิเสธจากร่างกายและเป็นแนวทางการรักษาแบบเฉพาะบุคคลนะ personalized therapy นะหรือที่เรียกภาษาไทยว่าลางเนื้อชอบลางยานะครับก็แต่ละคนก็จะมีปฏิกิริยาการตอบสนองที่แตกต่างกันต่อยาตัวเดียวกันโดยการรักษาด้วย CAR-T cell ในโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยเกิดจากความร่วมมือระหว่างสาขาวิชาโลหิตวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์และศูนย์ความเป็นเลิศทางงานวิจัยสเต็มเซลล์ของศิริราชโดยเริ่มวางแผนผลิต CAR-T cell เนี่ยมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2562 และดำเนินการศึกษาวิจัยอย่างต่อเนื่องนะเพื่อประเมินประสิทธิภาพและความปลอดภัยซึ่งในปัจจุบันนะก็ได้มีการใช้เพื่อทำการรักษาผู้ป่วยและพบว่าการรักษาดีเมื่อเทียบเคียงกับผลการศึกษาก่อนหน้าในต่างประเทศโดยก่อนหน้านี้นะครับการที่เราจะรักษาด้วยระบบ CAR-T cell เนี่ยจำเป็นจะต้องส่งเม็ดเลือดขาวของผู้ป่วยไปยังต่างประเทศเพื่อทำการดัดแปลงพันธุกรรมก่อนจะส่งกลับมาเพื่อใช้รักษาค่าใช้จ่ายในการส่งไปส่งมาแบบนี้สูงถึงประมาณ 20 ล้านบาทต่อรายแต่ปัจจุบันนี้นะฮะเมื่อโรงพยาบาลศิริราชสามารถที่จะทำได้เองแล้วทำให้ลดค่าใช้จ่ายลงเหลือเพียง 3 ล้านบาทต่อรายเท่านั้นในตอนนี้นะครับเทคโนโลยี CAR-T cell ยังใช้ได้ผลดีเฉพาะกับมะเร็งในกลุ่มมะเร็งเลือดเท่านั้นและยังมีข้อจำกัดบางประการที่ทำให้การรักษามะเร็งชนิดอื่นยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแต่ก็ในอนาคตก็ได้แต่หวังว่า CAR-T cell เนี่ยจะได้รับการพัฒนาให้จำเพาะต่อมะเร็งในอวัยวะอื่นๆได้มากยิ่งขึ้นก็ราวๆนี้นะคุณผู้ชมสำหรับข่าววันนี้ก็หลากหลายเรื่องราวเนาะทั้งอวกาศการแพทย์มากมายนะฮะแล้วคุณผู้ชมลองย้อนกลับไปดู2คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่ายอดวิวมันขึ้นเพราะคุณผู้ชมคอมเมนต์ช่วยกันคอมเมนต์น่ะเห็นไหม คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันมาทักทายกันได้คอมเมนต์ซี้ซั้วอะไรก็ได้นะสวัสดีขอบคุณส่งอีโมจิอะไรมาก็ได้นะครับมันจะช่วยให้ระบบอัลกอริทึมนะของ YouTube เนี่ยส่งคลิปเหล่านี้ให้ขึ้นไปให้คนอื่นๆได้มีโอกาสได้เห็นรายการของเรานะครับแล้วก็กดไลค์กด Subscribe นะครับชื่นชอบไม่ชอบอย่างไรคอมเมนต์ติชมกันได้เช่นเคยนะครับพูดคุยกันเล่นๆก็ได้นะครับไม่ต้องมีสาระก็คุยกันได้นะสำหรับวันนี้ข่าวหมดซะแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ